ในขณะที่ผมว่างงานผมเลยไปขับรถเล่น ในขณะที่ผมเติมน้ำมันอยู่ ผมก็บังเอิญมาถูกโจรปล้น และหลังจากนั้นผมก็ได้คิดอะไรสนุกๆออกมาว่า ผมจะไปให้โจรปล้นเล่นดีกว่า และเนื้อเรื่องในคลิปนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ไปกันเลย พี่ขายของได้เยอะไหมพี่ เป็นไงบ้างอะ
Nope.
<laughs> ไม่ได้ยินเหรอ พี่โจรมาแล้วอ่ะ ผมจะโดนปล้นนะพี่ พี่คอยดูนะ <laughs> อาจจะมาปล้นผม <laughs> อาจจะมาปล้นผม พี่ไม่ใช่โจรเหรอครับพี่
ครับผมมาเลยครับ
พี่อย่าทำเสียงได้ไหมผมกลัว
Huh?
อาจจะมาปล้นผม
ไม่มีไม่มีโจรเจน
ผมโดนค้นตัวมาแล้วเนี่ย
ไอโจรไม่มีโจรครับไม่มีโจรอันนี้ไม่มีโจร
ใช่หรือเปล่าผมไม่กล้าขายของเลย
มาขายปลามาขายปลา มาขายปลาเฉยๆ
พี่ ปกป้องผมด้วย
เอา
กุ๊กกาว
โจรจริง
กุ๊กกาว
ใจเย็นอย่าผมผม ตังค์ไม่ค่อยมีด้วย พี่ ได้โปรด
รอก่อนนะรอก่อน
ใจเย็นพี่ใจเย็น
เอาเลยใครจะ
ขอปล้นเอ้ยปล้นผิด
เอ้ย
<laughs> ปล้นตัวเอง
เอ้ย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 
<laughs> พี่ทำอะไรอย่ามานั่งข้างผมดิ
จะปล้นใครดีเนี่ย
เอาให้ถูกคนนะพี่ผมผลปล้นผม
โอ้ยโอ้ย
<laughs> เป็นปล้นตัว
ลุกมากันลุกมากัน อ่ะเอาแล้วนะหนึ่ง
พี่
สองสาม
ตำรวจมานะพี่อย่า มุดจกกระเป๋าอย่าล้วงเยอะพี่ได้โปรด
โอ้ย โอ้ย
มันเอาอะไรไปได้ไหมไม่พี่ตายโทรศัพท์
อ่ามันมีอยู่หนึ่งบาท
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย หนึ่งบาท
ขอโทรศัพท์คืนได้ไหมขอโทรศัพท์คืนได้ไหม
ไปกันเถอะ ไม่ให้
พี่เอาโทรศัพท์มา <laughs> ไม่เสียตังค์หนึ่งบาทกับโทรศัพท์ โอ้ พี่ผมโดนปล้น พี่ช่วยด้วย โอ้พี่ไม่คุยกับผมจริงเหรอขนาดผมโดนปล้นนั่นแหละ ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่มาให้เขาปล้นอีกรอบเลย <laughs> พี่มีโทรศัพท์ขายต่อไหม
โอ้โหไม่มีเลยอะดิ น้องชายไอดีอะไรอะ
<laughs> เอ้าอะไรอ่ะจะโอนเหรอ
ใช่ใช่เราจะได้ไปซื้อโทรศัพท์ไง
ไม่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 ใช่ผม
ไม่เดี๋ยวผมกิฟเงินสดให้
ไม่ไม่ผมแค่ต้องการให้โจรมันมาปล้นเฉยๆให้มันมีอะไรติดไม้ติดมือ <laughs> ผมไม่ได้ต้องการเงินจริงๆหรอกพี่ก็แค่มาปั่นมันเล่น
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
<laughs> แล้วพี่ทำอะไรอ่ะฟาร์มเหรอพี่
ใช่ใช่ครับใช่
ชิวจัดเลยอ่ะ เนี่ยมาอีกแล้วป่ะเนี่ย
<laughs>
ยิงโดนปล้นเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวจะลงมาปล้นก็ดีกว่าเนี่ย
งั้นเดี๋ยวพี่ตัวก่อน
เออโอเคพี่มากิฟต์ให้โทรศัพท์ไม่ได้เหรอ
โล โลครับโจรเหรอครับ
แม่ง
ใครอะครับ คุณนู้น
เออ
อันนั้นน่าใช่ไหมน่ะน่ากลัวมันเลย ไม่รู้อ่ะ
โจรไหมครับหรืออันอัน ขายได้ใช่ไหมผมจะไม่โดนปล้นใช่ไหม
อัน ไม่พี่เป็น new player พี่ไม่ดูหรอก
อ๋อ โอเค
แต่ผมสวนเนียนดีกว่าผมจะแบบเนียนกับพี่ดีกว่าป่ะ เดี๋ยวผมจะอยู่งี้อาจจะแบบ แต่ไม่รู้เปล่า
เออ เฮ้ยมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วโอ้ยสองคันเลย
ว้าย
ผมเสียโทรศัพท์ไปเนี่ย
อย่านะอย่านะนิวนิว
เฮ้ยพี่เอาโทรศัพท์ผมมา
นะอย่านะ
ผมขอโทรศัพท์คืนเถอะ ผมไม่มีโทรศัพท์ตัวเพื่อน แล้วมันจะทำไงวะเนี่ย
เรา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 รีบรีบฟาร์มเลยเราเรารีบฟาร์มเลยเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
เจ็ดวันเรา กอบโกยเลยถ้าเบื่องั้นเราก็จะเป็นเหมือนคนเนี้ย
พี่ <laughs> ผมไม่มีโทรศัพท์โทรศัพท์ไปแล้ว
<laughs> เนี่ย เนี่ยเราก็จะเป็นเหมือนคนเนี้ย
มี โทรศัพท์เอาคลิปให้ผมได้ไหมอ่ะเหมือนน้องจะทักมาพี่ผมไม่มีโทรศัพท์อ่ะเดี๋ยวผมซื้อซื้อต่อได้ไหม
เฮ้ย จะจะ จะบอกโจรหมดเลยนะว่ามาแล้ว
โทรศัพท์อ่ะ เฮ้ยเอาอีกแล้ว
เอ้ยเอ้ย
พี่ผมเพิ่งเสียโทรศัพท์ไปพี่โจน โอ้โห
เอ้าเป็นอะไร
เพิ่งโดนปล้นไปเมื่อกี้นี่ไม่มีโทรศัพท์ตัวหาเพื่อน
ใครปล้น
พวกผมไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
ไม่รู้ ไม่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไปเลย
โอเคครับโอเคครับ
หน้ากากอ่ะ ผมโอ้โหผมไม่มีอะไรเลยเนี่ย
โจรใจดีจัด
ไม่ได้พักเลย ให้ผมพักหน่อย ไปดีกว่าไปอยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วพวกพี่โหดร้าย
ทำอะไรทำอะไรขายปลาเสร็จยัง
อะไร
ขายปลาเสร็จยัง
ผมไม่ขายแล้วพี่จะปล้นผมซ้ำได้ไหมด่ะ
ไม่ปล้นไม่ปล้นจะมาถามว่าอย่าโดนปล้นไปกี่รอบแล้วเนี่ย
ฮะ
<laughs> ตรงนี้สองตรงตรงปั๊มอีกหนึ่งอะ
คุกเข่าไม่พักเลย เข่าถลอกแล้วเนี่ยเข่าถลอกหรือยังคุกเข่าไม่หยุดเลย
โอ้โห ยังยังพี่โอ้โหพี่มีโทรศัพท์ไหมอ่ะมันให้โทรศัพท์ได้ไหมอ่ะ
ให้ได้ให้ได้
ผมเพิ่งเสีย
จะเอาเหรอ
เสียโทรศัพท์ไปอ่ะ
เอาดิเอาดิกระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
เออ
ไปเอาที่อื่นดีกว่าถ้าให้ตรงนี้เด็กก็โดนปล้นอีก
<laughs> ผมนั่งไว้พัก ไปเจอไหนอ่ะพี่
เออฮะ
เจอไหนอ่ะ
เฮ้ย welcome welcome
ไม่รู้ดิ
เฮ้ยเฮ้ย
welcome อาชีพเดียวกัน welcome
โอ้
อาชีพเดียวกัน อาชีพเดียวกัน welcome welcome สวัสดีโจรเชิญสวัสดีโจร
โจร
สวัสดีน้อง
โจรทั้งคู่นี่แหละ <laughs> ไม่ต้องว่ากันเลย <laughs> พี่ไปไหนอ่ะกระดาษบนไหมอ่ะมันอยากได้โทรศัพท์
ฮะ
ไปข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยไปหลังตึกเนี่ยหลังตึกเนี่ย
ไปเลเบ เลเบลก็ได้
ได้
ถอยไปหลังตึกถอยไปเนี่ยข้างหลังเนี่ย
ข้างหลังเฮ้ยพี่ปนผมปะเนี่ย ให้วพี่หลอกผมว่า
อย่าลงอย่าลงอย่าลงนะอย่าลงรถนะอย่าลงนะอย่าลง
โอเคพี่
อย่าลงอย่าลง มึงก็โอ๊ยมึงก็จอดดิไอ้เหี้ยเอ้ย กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
แปดห้าแปดพี่ ผมเก็บตังค์ให้
แปดห้าแปดโอเคไม่ต้องให้ไม่ต้องไม่ต้องให้ไม่ต้องให้เอา
นี่ไง
ไหนผมมี
ไป
แล้วพี่ไปไหนต่อกันเนี่ย
ไปเลย ไปหาปล้น
ไปไป ไปหาปล้นก่อน
ครับผม
อันนี้โทรศัพท์มือสองนะโทรศัพท์มือสองนะ
อ๋อ มือสองด้วย
สู้
อาถรรพ์ ไม่อยากจะรับไปเลย โอเคพี่ขอบคุณครับ
ระวังเบอร์แปลกนะระวังเบอร์แปลกนะ
เบอร์แฝกด้วยโอ้
ไปเจอกันใหม่ไปเจอกันใหม่ไปแล้วไปแล้ว
เจอกันใหม่ครับพี่เจอ อย่างน้อยก็ได้โดนสับ เฮ้ยรถใครวะเนี่ย ไม่มีรถด้วย เอาละขอซ่อมรถหน่อย ใช้รถหน่อยนะครับรถเรามันเฉยไปแล้วใช้รถเฟี้ยวๆหน่อยนี่เป็นไงรถใครไม่รู้รถฉันไม่เกี่ยว มือสองตั้งโทรศัพท์ตั้งรถ ตื่นเต้นว่ะอุ้ยแรงมากอะ ดีมากเฮ้ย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 พี่ใจเย็นพี่ พี่ผมได้รถใหม่ด้วย ดูดูลงลง <laughs> เจอมาหนักบุ้มเจอมาหนักบุ้ม
เปลี่ยนรถไปยังเลย
ได้รถใหม่แล้วพี่
เปลี่ยนรถไปยังเลย ไปเอาไหนมาเนี่ย
ไปเจอหลังร้านไง
ฮะขโมยเข้ามาอีกเหรอ
ไม่รู้อ่ะเราก็เลยซ่อมมาใช้หน่อยแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อนรถขาว
โอเคพี่ระวังด้วย
ไปแล้วไปแล้วรถขาว
ไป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 
ผมไปดู อุ้ยอุ้ย เอาอ่ะพี่จูนเรา <laughs> อันนี้อันนี้โจรดีอันนี้โจรดีโอเคโอเค เฮ้ยบานแล้วอ่ะ <laughs> ขอดูก่อนไหมเราเราควรทำยังไงวะเนี่ยเราควรไปบอกเขาไหมว่าระวังโจรหรือยังไงวะเนี่ย ขอดูก่อนได้ไหม <laughs> เราจะยังไงดีว่าไม่จะเป็นคนดีไหมวะ เอ้ยพอหนูคนนั้นหวัดระแวง รถคันนั้นไปแล้วเหรอ เฮ้ยเอาแล้วอ่ะไอ้กลุ่มโจรชั่วร้าย <laughs> <laughs> ไอ้ต่อสู้ พี่ขึ้นมาพี่ พี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมา มาทางผม ผมจะพาพี่หนี พี่ขโมยรถโจรเลย
ยากเลย
เอ้ย เฮ้ย เอาแล้วอ่ะ
ขึ้นรถขึ้นรถ
เออพี่หนีไป
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ล็อกรถด้วยพี่โจร
เฮ้ยขับเลย เอ้ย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  เอ้ย เอ้ยตามมาเร็ว
ไปเลยพี่
เฮ้ยเฮ้ย
เร็วๆที่ <laughs> ไม่ได้ปลดล็อกรถอ่ะ
ไปแล้ว
ลืมตามยิบเสียงเลย จะเลือกไปแล้ว ขอไปดูหน่อยแล้วกัน มันไปไหนแล้ววะผมว่าเราน่าจะตามไม่ทันนะฮะรถน่าจะแรงมาก เน่เน่เน่ ขอดูแบบห่างๆห่วง โอ้โหชนลงน้ำอ่ะ โหดมากคือรถมันมันแรงไม่เท่ากันอยู่แล้วอ่ะดูน่าสงสารมากครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยลงน้ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่โจรใจเย็นอย่าทำเขา
มันไม่ขึ้นเดี๋ยวเรียกเลยมีโปรไว้อยู่
ผมช่วยเขาได้ไหมพี่
ช่วยได้โดนไปด้วย
ผมอยากโดน <laughs>
มามามาพี่เนี่ยมาด้านหลัง
ใจเย็นพี่ใจเย็นอย่าอย่าอย่าผมยังไม่ได้ช่วยเขา มันว่ายน้ำได้ไหมพี่
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย พี่ทำได้ไงวะเนี่ยโอ้พี่ผมได้โทรศัพท์มาที่อันเดียวยาผมผมเพิ่งได้มา
เขาลงน้ำวันนี้ เขาผิดกฎเด้อ
อย่า อย่าใครใครพี่เขาเหรอ
เพื่อนเองหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่อ่ะ
คนเส้นเหลือโดนว่ะ
พี่เอาโทรศัพท์ผมไปได้ไหมผมมี
เอ้ย
ผมเพิ่งได้มามือสองด้วยอย่า
อยากโดนไม่ใช่เหรอ
โอ้โหเสียโทรศัพท์เนี่ย
หวานเจี๊ยบโมเยล
ผมจะโอ้โหต้องไปซื้ออีกแล้วโอ้โห เสียใจว่ะพี่ดูพี่ไม่เป็นคนดีกับผมเลยอ่ะ เจ๊งเจ๊งเจ๊ง <laughs> จะมาช่วยเขาอ่ะแต่เขาน่าจะว่ายน้ำหนีไปแล้วซึ่งมันก็ไม่รู้ว่าจะผิดหรืออะไรยังไงนะเราก็จะช่วยในกรณีที่ช่วยได้นะอันนี้เขาว่ายว่ายไปแล้ว ก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยมีคนวิ่งว่ะ เฮ้ยใครวิ่งวะ พี่พี่ใช้คันรถตู้ไหมอ่ะหลวงพี่ได้ยินไหม
ไหมได้ยินไหม
ได้ได้ยินแล้วพี่
ผมเมื่อกี้ผมจะมามอบเลยแต่ผมหาเขาไม่เจอผมขึ้นฝั่งมาแล้วตอนแรกผมว่ายหนีผมไม่รู้ไงว่าต้องว่ามันว่ายหนีไม่ได้
พี่ ใช่ใช่ ต้องต้องดีซีอะพี่ผมก็ว่าจะไปช่วยพี่อยู่ต้องพี่ดีซีได้ไหมอ่ะในกลุ่มเลยในในในแชทเลย
เดี๋ยวรอรอเขาประกาศเรียกได้ไหมหรือว่าไง
ติดต่ออะพี่ ติดต่อดีกว่ามั้งพี่เราเหมือนเราไปมอบจริงๆมากกว่าพี่ผมว่า
ติดต่อติดต่อไปติดต่อสภาเลยได้ไหม
ไปก็ได้พี่ไปก็ได้
เออพาผมพาผมไปหน่อยได้ไหม
โอ้ ผมจะโดนด้วยไปเนี่ยอ่าได้ได้พี่
ขอบคุณครับ ไม่โดนครับบอกบอกว่าพาผมมาก็ได้แต่ผม
อ่า
ผม
ไป mark ให้หน่อยพี่
อ่ะได้ครับผมมีแค่ ผมยังไม่ได้ขายปลาเลยรบกวนมันจะปล้นเยอะไอ้พวกพวกนี้ได้ไหม
อืม ในรถเหรอพี่
ไม่ครับไม่ครับในในตัว
ในตัวน่ะโดนแน่ๆอ่ะพี่
ผมมาได้สักพักแล้วแต่ผมไม่เคยโดนปล้นไงก็เพิ่งครั้งแรกเหมือนกัน
อืม โห ยังว่าแหละเราไม่รู้อะเนาะพี่เนาะ
ใช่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 
ก็ ผมก็ยังไม่รู้เลยผมก็ไม่กล้าจะเล่นมากเท่าไหร่แต่น่าจะช่วยได้ไงผมก็เลยพยายาม
ผม ผมก็ไม่รู้
พยายามจะช่วย
ผมไม่รู้จริงๆผมผมไม่เคยโดนปล้นเลยอันนี้ผมจริงๆเลย
อ๋อ ผมก็พยายามจะช่วยพี่ เอางี้ปะเอาตังค์ผมไปปะ
โอ้ไม่เป็นไรครับพี่ชาย
ไม่ผมก็มีแต่ผมไม่ได้ใช้เท่าไหร่ได้อยู่เดี๋ยวเราว่ากัน ตรงนี้ป่ะพี่
แชร์ก่อนมา
เอาวะเขาโดนไปแล้วอ่ะรู้สึกอยากบริจาคจังเลยอ่ะ
ครับพี่ชายผมโดนปรับไปสามแสน
โดนแล้วพี่
ใช่ครับเดี๋ยวผมเออป้าป้าบอกป้าจะจ่ายให้
โอ้ โห
เดี๋ยวผมไปขอป้า
ให้ผมช่วยไหมผมสามเสียนเล็กน้อยผม
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับพี่ชายพี่ชายไม่ผิดเลยมีผมผมผิดผมผิดไม่เป็นไรครับพี่ชาย
ไม่ ผมแค่อยากอยากให้ <laughs> เอางี้เอางี้ได้ไหมผมขอซื้อต่อสามแสนได้ไหมโทรศัพท์แค่หนึ่ง
อันไหนโทรศัพท์เหรอครับ
โทรศัพท์พี่เลยแหละมากิฟให้ได้ไหม
ได้ได้ครับได้ เดี๋ยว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 พาเดี๋ยวพาผมไปเบิกรถกันได้ไหม
เอ้า เชื่อผมป้าว่าผมจะให้สามแสน ผมไม่เกียจไปซื้อเหมือนกันนะ
เดี๋ยวพาผมไปพารถก่อนได้ไหม
ดูตรงไหนพี่ mark เลยพี่
เอาไปตรงแถวตกปลาก็ได้ครับ ตรง ตรงนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาผมไปกดตังค์ตรงนี้ก่อน
ได้ครับพี่
อือหือ
โอ้แค่ไปแกล้งโจรอ่ะ ถ้าเรากดวายโจรจะฆ่าไม่ได้นะ เพราะว่ามันเหมือนแบบช่วย save เราด้วย เมื่อกี้ผมก็จะช่วยอยู่มันพี่พี่ลงน้ำไงก็น่าถ้าช่วยก็น่าจะโดนบัฟเหมือนกัน <laughs> แต่ผมไม่ตีอะไร
มันปล้นมันต้องเท่าไหร่ครับหมอสิบสองเหรอ
หมอ เอ้ยตำรวจสิบสองดิตำรวจสิบสองหมอหกครับ
โอ้โห
อันนี้ผมดูบ่อยอ่ะ
เมื่อวานผม ผมแบบไม่ได้โดนเดี๋ยวนี้ไงวันนี้แบบอยู่ดีๆขี่รถมากำลังจะมาขายปลาเก็บเงิน
อืม
โดนเลย
อืม
ครั้งแรกด้วยแหละครั้งหน้าก็น่าจะยอมไม่ปล้นเลย
เอางี้ไหมขายโทรศัพท์ให้ผมดิ
ได้ได้ได้ครับได้เดี๋ยวผมเอากิฟให้
เอากิฟมาให้เลยเดี๋ยวผมโอนให้เลย
ได้ครับไปกิฟเงินสดได้ไหมเงินเงินสดมาไม่รู้ครับพี่ชายให้เท่าไหร่ก็ได้ครับให้พี่ชายช่วยผม
เชื่อเชื่อไหมว่าผมจะให้ เอาเอามาเอามาเอากิฟอ่ากระเป๋าแปดห้าแปดครับ
กระเป๋ากระเป๋าอะไรครับ นี่ครับมีอะไร
เฮ้ยให้จริงว่ะอ่า เรียกอะไรครับไอดี
เอ้ยเดี๋ยวไปกดตังค์ให้ก็ได้ครับพี่
ไม่ไม่โอ้ยกดตังค์มาจูนปุ้นเหรอพี่ ไอดีเลยพี่ไอดี
เอ่อ
ตรงนี้เลย
ไอดีสองสามหนึ่งครับ อุ้ยขอบคุณครับพี่ชาย
เฮ้ยมันหักภาษี
ใช่ใช่ใช่หักภาษีอะไรพี่มันหักสิบเปอร์เซ็นต์
<laughs> งั้นงั้นงั้นขอสงวนไว้แล้วกันภาษี <laughs> เฮ้ยอันนี้ผมช่วยครับผมไม่เนี่ยผมว่างงาน
ไม่ไม่เป็นไรครับพี่ อืม
เบื่อฟาร์มผมก็เลยมาป่วนโจรหน่อยอ่ะก็ไม่มีอะไรอ่ะเล่นเล่น อันนี้แก้งอมหน่อย
ครับเข้าใจพี่
<laughs> ครับ อันนี้พาวตรงไหนอ่ะ ใช่พาวไหม
เอ่อตรงข้างตรงปั๊มอะตรงปั๊ม เดี๋ยวจอดจอดให้ผมตรงนี้นะครับ
โอเคอะ
เพื่อมันอยู่ตรงนี้พี่
โจรมันปล้นได้อะพี่อ๋อจะไปเอาตังค์ก่อนใช่ไหมต้องกดตังค์ก่อนเนาะแล้วก็ไปเบิกรถเอารถ
วันปั่นอยู่ครับพี่ แต่ผมจ่ายค่าปรับไปแล้วน่ามีอะไรแหละอะไรนะครับ
ผมว่าแนะนำนะ แนะนำเลยนะเออซื้อเอารถโลมารถเช่ามาดีกว่าแล้วก็ให้มันมันจะได้ตกปลาแบบยาวๆอ่ะตกปลามันปล้นไม่ได้อ่ะพี่ ตกปลาจนโจรไม่ได้แตะเลย
ผมผมผมตกสองร้อยสี่สิบโลครับเมื่อกี้ แล้วพาแล้วพาผมไปพารถก่อนก็ได้ตรงแรงๆครับพี่
สองร้อยสี่สิบโลก็เยอะอยู่นะ
ใช่ครับกับมี
เยอะเลย
บี เอฟ อีกคันหนึ่ง
อุ้ยดังนั้นก็ยาวอะพี่
ยาวอยู่ครับยาวอยู่อันนี้ผมตกแต่เช้าแล้วนะ
แต่จังหวะนี้ห้ามห้ามห้ามดีกว่าอย่ามาขายดีกว่าพี่เชื่อผม กะจังหวะให้ดีอ่ะ
ผมต้องทำไงต่อเก็บไว้ก่อนเหรอ
เออใช่ใช่ดิพี่พยายามไปตกปลาที่ตกปลามันปล้นไม่ได้
งั้นผม ผมขับมอไซค์ไปขายชุดแรกก่อนดีกว่า
พี่ก็เล่นเสียงอยู่นะ
งั้นงั้นอันอันผมให้พี่ชายพาไปดีกว่าผมกลัว
<laughs> ไปไหนนะ
ไปไปขายก่อนนะครับพี่ไปขายก่อนก็ได้
ในตัวใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ครับในตัว
เฮ้ยเอาพี่พี่กลายเป็นมันเล่นกับโจรกับผมเลยนะเนี่ย <laughs> ผมไปเล่นกับโจรนะเนี่ยหมายถึงแบบ
ไหนนะครับพี่ พี่พี่มีอาวุธไหม
ไม่มี
โอ้โหผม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 มีปากหลามอยู่พี่
หมายถึงผมไปคุกเข่าให้โจรปล้นเล่น
<laughs>
<laughs> ผมเล่นกับผมคืออย่างนั้นนะผม แกล้งๆอ่ะ โดนสองสามรอบไม่ได้ลุกเลยผม <laughs> น่าจะมีสักครั้งที่ผมโดนแทง <laughs> ว่าสนุกอ่ะตอนเนี้ย ไม่มีอะไรพูดเลยอะเลยไม่ไม่กลัวงอม
ช่วงนี้ช่วงนี้ผมเก็บตังค์อยู่ไงผมเก็บตังค์ซื้อรถใหม่อยู่
ซื้ออะไรครับน่ะ
จะซื้อจะเก็บไว้ทักซื้อพวก อาร์ แปด ซื้อ อาร์ สองโมเดลใหม่อะ
โอ้โห
แม่งก็คามาโร่
เฮ้ยพี่ไหนๆก็เราเจอกันด้วยความบังเอิญผมอยากขอเบอร์หน่อยพี่ไว้ติดต่อ
ได้ได้ได้ครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวรอผมไปซื้อโทรศัพท์
ชอบว่ะ เจอกันแบบนี้ <laughs> เป็นพรหมลิขิตที่แปลกดีอ่ะ
อืม
อย่างชอบเลย อันนี้รถผมอันนี้ก็ขโมยมาพี่ ตอนไหนอ่ะได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขายแป๊บนึง ไป
เรียบร้อย
ผมไปซื้อโทรศัพท์แป๊บนึงครับพี่
เออใช่พี่ต้องไปซื้อโทรศัพท์ โทรศัพท์มันเครื่องละเก้าพันใช่ไหมพี่
ใช่เหรอครับ
ใช่ไหมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับพี่เดี๋ยวลองไปดู
เห็นเห็นน้องผมบอกว่าเก้าพัน โอ้รถคันนี้ช้ามากเลย ถ้าได้คันนั้นนะพี่แบบโอ้โหโคตรยาวอะ
อะไรนะครับพี่
ฟาร์มจน ถ้าได้คันใหญ่ๆแบบเมื่อกี้ ฟาร์มจนลืมโจรแล้วมั้งพี่ผมว่า
<laughs> อุ้ยข้างหลังใช่ไหม ไม่น่าใช่
ฟาร์มจนโจรไม่อยู่ปล้นแล้ว
<laughs> ตอนนี้ผมผมหลอนโจรหมดแล้วอะพี่
อ๋อ ปกติพี่ แรกๆผมก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากเลยอะถ้าโดนปล้นครั้งแรกอะ
จริง
คนเราจะลนมากตื่นเต้นมาก มันแบบไม่เป็นมิตรไง ผมเข้าใจความรู้สึกอะโอเคแล้ว
ครับ
พี่ไปไหนตอนนะพี่พี่โจเซฟ
เออจะ เดี๋ยวส่งผมกดนี้ได้ครับเดี๋ยวผมเดินไปเผา
ฮะ พี่ทำไมต้องรอโจรด้วยอะเดินไปพาวตังก็ต้องมีอยู่ในตัวดิ โจรที่เล่นคนเดินนะเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย บนรถโจรปล้นไม่ได้พี่ถ้าตั้งอยู่บนรถอะ
ผมผมต้องไปเผารถก่อนใช่ใช่แล้วผมก็จะไปฟาร์มตังค์
งั้นพี่ก็ให้ผมไปส่ง
โอเคครับ
พี่พี่พยายามขับรถไว้อะถ้าไม่ใช่ safe zone อะอยู่บนรถไว้ มันจะปล้นไม่ได้
เขาเขาเขาจะยังไม่บัมใช่ไหม
ใช่เขาเขาบัมไม่ได้
จนกว่าเขาจะพูดขอปล้นใช่ใช่
จะบัมได้กรณีที่แบบเราอยู่ข้างล่างก่อนแล้วเขามาประกาศปล้น
อ๋อ แล้วเราขึ้นรถหนีอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ
ถ้าขึ้นหนีก็จะโดนปั๊มอย่างนั้นแหละครับ แต่ถ้าเราอยู่บนรถตั้งแต่แรกเขาทำไม่ได้ครับ โอเคพี่พี่อย่าไปขายปลานะเอาไปตกปลาอะไรที่มัน safe safe หน่อยอะพี่ช่วงเนี้ย
ผมผมน่า
อะไรนะพี่
ซื้อเหยื่อนิดหน่อยตกต่อ
ซื้อเหยื่อ
ใช่ใช่ใช่
พี่จะไปซื้อตอนนี้มันไม่ควรจะซื้อนะผมว่าพี่เอาไปซื้อไป
ผมไม่มีเหยื่อตกปลาแล้วครับพี่
เป็นหมื่นเลยนะ คิดดีๆนะพี่ระวังโจรอีกรอบ <laughs> โจรมันดักแถวนั้นแหละพี่ดูไหมล่ะน้องผมยังไปดักเลย
ผม ผมตกปลาผมไม่มีเหยื่อตกปลาแล้วอะพี่
ทำไงดีผมก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าผมตกเต็มรถไปแล้วแล้วผม
เอาจริงพี่พี่ควรพักไว้ก่อนอะพัก
ขายของ
พักจุดอันตรายไว้ก่อนไหมเดี๋ยวพี่จะงอมกว่าเดิมอะ
งั้นงั้น งั้นงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปฝากตังค์แล้วก็เข้า เอ เอฟ เค ดีกว่า แล้วค่อยกลับมาขาย ตอนช่วงเช้าๆผมน่าจะมาช่วงเช้าๆที่ยังไม่มี
อ๋อเอาช่วงไม่มีโจรนะพี่ค่อยค่อยไป
ใช่ใช่ใช่
ทำ อะไรดี
โอเคครับ พี่ชายไปไหนต่อครับ
ๆเดี๋ยวผมว่าจะไปหาน้องอ่ะ เดี๋ยว เอาเป็นว่าเจอกันแล้วกันพี่
ได้ได้ครับเจอกันครับโชคดีครับระวังโจรนะครับ
เจอ ได้ครับผมรออยู่แล้วไม่กลัวหรอก
<laughs>
<laughs> ผมตัวจี๊ดเจอกันพี่
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up.